สวัสดีครับมาพบกันอีกตามเคยกับผมแซ่บเต็มคำ Channel ก่อนจะรับชมคลิปเต็มฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปรับชมคลิปกันเลยครับ ก่อนอื่นก็มาเตรียมพริกนำไปปั่นให้ละเอียดนะครับ และนำหอมใหญ่มะเขือเทศและมะนาวมาหั่นเตรียมไว้นะครับ จากนั้นก็นำผักที่จะกินแก้มไปล้างน้ำให้สะอาดและใส่ถาดพักไว้นะครับ แล้วเราก็มาเตรียมไส้หมูเพื่อที่จะเอาไปลวกให้มันสุกก่อนนะครับ นำหม้อมาใส่น้ำเปล่าตั้งไฟปล่อยให้น้ำเดือดก่อนนะครับแล้วค่อยใส่ไส้ลงไปต้ม พอน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็นำไส้ลงไปเลยนะครับ ต้มจนกว่าไส้จะสุกนะครับ อ่ะอย่าลืมใส่ใบมะกรูดเพื่อดับคาวด้วยนะครับ โอ้ตอนนี้น้ำเดือดมากแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าไส้มันสุกได้ที่หรือยังนะครับ อ่ะผมว่ามันได้ที่แล้วนะครับเรามาตักขึ้นกันเลยครับตักใส่ภาชนะรอไว้เลยเดี๋ยวเราจะมาหั่น กันนะครับเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ เรามาเริ่มหั่นกันเลยหั่นให้พอดีคำแล้วนะครับไม่ต้องใหญ่มาก หั่นจนกว่ามันจะหมดเลยนะครับ ดูสิครับแค่เห็นไส้ที่หั่นเตรียมไว้ก็น่ากินขนาดนี้แล้วแล้วถ้าเอาไปทำเมนูที่เราจะทำกันต่อไปนี้มันจะน่ากินขนาดไหนครับ โอ้โหได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยภาชนะกันได้เลยนะครับ เอาละครับใส่พริกลงไป ความเผ็ดนี่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงกันแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ใส่คือน้ำตาลนะครับเดี๋ยวก็จะตามด้วยผงชูรส แล้วก็มารสดีนิดนึง น้ำปลานี่ไม่ต้องเยอะมากนะครับแล้วก็บีบมะนาวใส่ตามลงไปเลยครับ มะนาวที่เตรียมมาวันนี้น้ำเยอะมากครับดูจากการบีบก็รู้นะครับ แล้วเราก็มาคนให้เข้ากันจนกว่าเครื่องปรุงทุกอย่างจะละลายนะครับ แล้วก็ชิมดูว่ารสชาติมันได้หรือยังนะครับ พอคนเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็นำไส้หมูลงไปเลยครับ ค่อยๆใส่โอ้เยอะมากมาย เราใส่ลงไปเสร็จปุ๊บเราก็คนนะครับ เพื่อให้เครื่องปรุงมันเข้ากันไส้หมูนะครับ จากนั้นเราก็เริ่มใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศ แล้วก็ผักขึ้นฉ่ายนะครับหรือว่าต้องโอที่เขาเรียกกันนะครับ แล้วเราก็มาคลุกเคล้าทุกสัดส่วนที่เราใส่ลงไปให้มันเข้ากันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาตักใส่ภาชนะที่เราจะเอาไปเสิร์ฟนะครับ เป็นไงบ้างครับ น่าทานไหมครับ ก่อนจะตักไปเสิร์ฟ โอ้โห สุดยอดเลย เรามาตักใส่ภาชนะที่เราจัดเตรียมไว้ด้วยผักสวยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะน่ากินขนาดไหน พาทุกคนไปกันเลย แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไรอีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ